สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันนี้นะครับ นี่ครับ เรื่องที่บ่อยากให้มันเกิดครับ กับการทำงานกับรถนี่ครับ นี่นะครับ ล้อหลุดครับ ครับผม นี่ครับ คูโบต้าครับ ผมก็กลับมาจากไถนานะครับ นี่ครับ น็อตขาดครับ นี่ครับ น็อตตัวนี้ครับ นี่ ขาดครับ เลยเห็นตัวเดียวครับนี่ บ่รู้ว่ามันไปไสนะครับ ขาดออกเลยครับนี่ ขาดเบิดซุโตเลยครับ บังโคลนก็ขาดนี่ครับ สิได้เอาถิ่มบังโคลนนะครับ กำลังสิเลี้ยวเข้าโรงงานเลยครับ ฮอดโรงงานแล้วนี่ครับ เลี้ยวเข้า ล้อขาดออกเลยครับ ตกใส่ คันส่งน่าจะบ่เป็นหยังนะครับ คันส่งถืกอีกหน่อยหนึ่งนี่ครับ ฮอยสีถืก พอมันหลุดปุ๊บ มันก็เข้ามาในนี่ครับ วงล้อ อันนี้เอาโฟล์คลิฟต์มายกขึ้นครับ แล้วก็เอาล้อออก นี่นะครับล้อ คิดว่ามันน่าจะหลวมแต่โดนแล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันเป็นฮอย มันกินกระทะไหมครับนี่ นี่ครับ จุกก็ขาดครับ จุกลมขาด นี่นะครับ โอ้ ผมละตกใจเบิดครับ ขี่มาดีๆ ตกตึ้มเลยครับ รถ ล้อขาดครับ นี่นะครับ มันเป็นอุบัติเหตุเนาะ เฮาก็บ่ได้ตั้งใจเนาะครับ ก็บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดเนาะครับ มันก็เฮ็ดบ่ได้คันมันสิเกิดเนาะครับ ซ่อยบ่ได้เนาะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดครับ ไถนาก็ไถได้ 3 ไฮ่ครับ แล่นกลับโรงงานพอดี ครั้งนี้อาจจะเป็นคือกันครับ ต้องไล่น็อตใหม่ น็อตเสียเบิดครับ วันนี้ผมก็สิถอดกระทะตัวนี้นะครับ ถอดเพลาตัวนี้ไปใส่กับกระทะยางนั่นครับ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งเท่านี้นะครับ มันเป็นอุบัติเหตุครับ สวัสดีครับ